เมื่อปี 2563 เนี่ย สมัยนั้นเนี่ย พลอากาศเอกมนัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ย ได้มาของบประมาณจากรัฐสภา จำนวน 940 ล้านบาท เพื่ออะไรครับเพื่อจัดหา เขาเรียกว่าโครงการจัดซื้อระบบ การป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้พร้อมติดตั้งอุปกรณ์งบประมาณ 940 ล้าน ได้งบไปเรียบร้อยแล้วนะ 940 ล้านเนี่ยอยู่ในพรบงบประมาณขอไปเมื่อปี 63 เขาเรียกว่าระบบ GBAD GBAD ย่อมาจาก Ground Based Air Defense นะครับเนี่ยเห็นในรูปไหมฮะ Ground Based Air Defense เนี่ยก็หมายความว่า ซื้อมาเนี่ยก็เพื่อที่จะมาประจำบริเวณ ชายแดนไทยพม่าด้านนี้แหละครับเพราะว่า รอบเพื่อนบ้านรอบประเทศเราเนี่ยก็มีพม่านี่แหละที่มีเครื่องบินรบ ตระกูลมิกนะครับลาวหรือเขมรเนี่ยด้านนู้นเนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องบินรบเหมือนพม่านะครับก็ซื้อมา ของบประมาณจากสภาไป940 ล้าน แต่พอพลอากาศเอกมนัสเกษียณนะครับ ก็มาต่อสมัยพลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวันเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ก็ได้เข้ามารื้อโครงการดังกล่าว โครงการไอ้ GBAD เนี่ยนะครับก็คือโครงการระบบ ป้องกันภัยทางอากาศนะครับ และได้เข้ามารื้อโครงการแล้วก็แก้ไข TOR โดยตัด แนวทางนะครับ คือ Purchase and Development Purchase and Development เนี่ยคืออะไรครับ คือการจัดหาจัดซื้อและก็พัฒนา ที่พลอากาศเอกมนัสวงศ์วาทเนี่ยได้ทำโครงการแล้วก็เสนอต่อสภาแล้วสภาก็อนุมัติงบประมาณให้แล้วนะครับในคำของงบประมาณ แต่ purchase ก็คือซื้อมานะครับแล้วก็มาพัฒนาเราจะได้พัฒนาอุตสาหกรรมในการป้องกันประเทศด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าพลอากาศเอกแอร์บูรื้อครับ เป็นการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเดียวไม่ได้มี ระบบในการพัฒนาของ กองทัพอากาศด้วย ก็เลยทำให้มันผิด TOR ผิดคุณสมบัติที่ในคำของงบประมาณครับ โครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับ มันถึงผิดไปจากวัตถุประสงค์ที่มีการขอซื้อ จากสภา แล้วก็เปลี่ยน TOR นะครับจากวิธีการคัดเลือกเนี่ยหมายถึงไงครับดูรูปถัดไปเลยครับ คัดเลือกเนี่ยก็คือว่า ให้เชิญบริษัทนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญ ด้าน GBAD นะครับ Ground Based Air Defense เนี่ย ให้เข้ามาแข่งขันกัน พลอากาศเอกแอร์บูนะครับ เปลี่ยนมาเป็นอะไรครับ เปลี่ยนมาเป็นวิธีเฉพาะเจาะจง ก็คือวิธีพิเศษนั่นแหละนะครับ เอาเลือกเอาบริษัทเดียวเลย แล้วก็ประกาศว่าจะเอาของบริษัทอิสราเอล นะครับ ของอิสราเอล เหมือนกับกองทัพเรือเนี่ย ที่ซื้อไอ้ UAV Hermes 900เนี่ยของอิสราเอลเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า สุดท้ายนะครับดำเนินการไม่ได้ เพราะว่า มันผิด TOR แล้วก็ผิดคำของบประมาณ นะครับ ดูรูปถัดไปเลยครับเนี่ยครับเนี่ย แทนที่ว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีระบบ GBAD นะครับ สำหรับป้องกันประเทศ ถ้าเครื่องบินมิก 29 ของพม่าเข้ามาเนี่ย ไอ้ระบบ Ground Based Air Defense เนี่ยก็จะทำงานก็ส่งจรวดนะครับ ขึ้นไปสกัดกั้นได้ทันทีเลย งบประมาณมีเรียบร้อยแล้วครับ ขอในปี 63 ปรากฏว่าเป็นยังไงครับ สุดท้ายเนี่ย ในขณะนี้นะครับ โครงการเนี่ยพับไป เงิน 940 ล้านบาทศูนย์ครับ ไม่ได้ซื้อ นะครับ เสียหายไหมล่ะ งบประมาณเนี่ยก็มาขอจากสภา สภาก็อนุมัติให้อยู่ในพระราชบัญญัติงบประมาณ ปี 2564 นะครับ แต่พลอากาศเอกมนัสเนี่ยขอเมื่อปี 63 แต่เป็นงบปี 64 แล้วก็สุดท้ายก็จัดซื้อไม่ได้ งบก็พับไป นะครับ เนี่ยให้เห็นได้ว่าครับว่ากองทัพอากาศเนี่ยนะครับ ใช้เงิน ไม่เป็นไม่มีประสิทธิภาพ ขนาดได้งบประมาณมาเรียบร้อยแล้ว ยังจัดซื้อไม่ได้ แล้วเงินก็ตกไป แทนที่ว่าจะได้ระบบอย่างเงี้ยนะครับ มาใช้เนี่ยเห็นไหม ไม่งั้นเนี่ย มิก 29 ของพม่าลำนั้นก็จะร่วงได้ นะครับ เพราะว่าเราซื้อมาประจำอยู่ด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีระบบ Ground Based Air Defense นะครับ คราวนี้มาดูอีกครับ ว่ากองทัพอากาศเนี่ย ในปี 2566 เนี่ย ที่ผมกำลังเป็นกรรมาธิการงบประมาณอยู่เนี่ย